สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ครั้งนี้เราจะไปตรวจสอบตัว Generator นะครับวันนี้ลูกค้าแจ้งว่า Generator ที่โรงแรมที่บึงกาฬนะครับ มีปัญหา ก็เลยให้ทีมงาน Gold Engineering ของเราเข้าไปตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศก่อนนะครับ ตอนนี้บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ นี่คือถนนระหว่างที่เดินทางนะครับ ตอนนี้เราเข้าตัวบึงกาฬแล้วนะครับ ก็จะถนนกำลังก่อสร้างนะครับ แต่ข้างหน้าเป็นภูเขาสวยมากเลยนะครับ เอาบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ว้าว วันนี้ท้องฟ้าก็สวยนะครับ มีภูเขาอยู่ด้านหน้าด้วย นี่คือบรรยากาศตอนนี้เราเข้าที่ตัวจังหวัดบึงกาฬแล้วนะครับ มีรถบรรทุกวิ่งผ่านก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ดูโอ้โหเมฆตรงนั้นสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ ก็คือด้านหน้าของเราก็จะเป็นภูเขา แล้วก็ข้างหน้านี้น่าจะเป็นป่ายางนะครับ โอเคสวยมากเลย ตรงนี้ถนนน่าจะกำลังจะก่อสร้างนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับตอนนี้